สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้วิธีปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลย ด้านข้างเก่งกี้นะคะ เป็นรถรุ่น Ford Ranger ค่ะ Cab XLS สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 814,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้น้องเป็นสีดำนะคะ แล้วก็กระจังหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นกระจังหน้าเดิมที่มาจากโรงงานพร้อมกับรุ่น XLS เลยค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็พร้อมกับคาดที่เป็นสีเทานะคะ ตัวขอบกระจังเป็นสีดำเงา ส่วนตรงกลางนะคะก็คือเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็โลโก้ Ford แบบนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมเลย ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมีมาให้ครบเลย กันชนหน้ารวมถึงชายกันชนค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เลยค่ะ จากโรงงานตัดด้วยขอบโครเมียมด้วยนะคะ ตรงไฟตัดหมอกทำให้ดูสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานก็ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเองสำหรับคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วค่ะ สีดำผิวเป็นเปลือกส้มตัวนี้ Ford มีมาให้กับ Ford Ranger ทุกรุ่นเลย แล้วก็ล้อค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นล้อเดิมนะคะ จากโรงงานลูกค้าเน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันและรีดน้ำนะคะ ก็เลือกใช้ล้อเดิมไปเลยนะคะ ขนาดรอบวงแม็กค่ะก็คือ 17 นิ้วจับคู่กับยางตัวนี้เป็นยางเดิมจากโรงงานเป็นยางดันลอปนั่นเอง ซีรีส์ยางจะเป็น 25570 R17 ค่ะ
เป็น Bridgestone เหรอ
ใช่ไหม
เป็น Bridgestone
Bridgestone ค่ะ ยางเป็น Bridgestone
เป็นรถเกรดแล้วดิ
<laughs> แก้มข้างค่ะ ตัดด้วยโครเมียมค่ะพี่ๆแล้วก็มีครีบระบายความร้อนมาให้ กระจกมองข้างก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้กระจกบานใหญ่ทัศนวิสัยดีมากๆ เพราะว่าบานใหญ่สะใจเลยนะคะ คันนี้ติดเป็นกันสาดแต่งตรงรุ่น 4 ชิ้นนะคะ ก็มีมาให้ครบทั้ง 4 ชิ้นแบบนี้เลย เวลาจอดรถกลางแดดพี่ๆจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ชอบความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยสำหรับความเข้มของฟิล์มนะคะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็บันไดเหยียบขึ้น ด้านข้างก็เป็นสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ด้านท้ายเพิ่มเติมเป็นคอกนะคะ ตัวนี้เป็นคอกของ Outlander นะคะ เป็นเหล็กนะคะของแบรนด์ Outlander ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะสำหรับเชิงพาณิชย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือพี่ๆท่านใดจะซื้อไปต่อยอดบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะ มีมาให้ครบเลยจากโรงงานสำหรับฝาท้ายค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นฝาท้ายเดิมไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคะ เป็นฝาท้ายเดิมที่มาจากโรงงาน มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้พี่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Ford พร้อมกับนี่เลย กล้องถอยหลังฝังใต้โลโก้ตัวนี้เราก็มีให้มาจากโรงงาน กันชนท้ายค่ะ ชายกันชนตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดกำลังมองหานะคะ รูปแบบการใส่ตัวคอกซิ่งคอกเหล็กแบบนี้นะคะ ก็วันนี้นำมาให้ได้ชมกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาเก่งกี้ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ เบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Ranger และ Ford Everest ทุกรุ่นได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นั่นเองสำหรับวันนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย